มให้เลยว่าอยู่ได้ประมาณ 4 วัน ผมจะต้องไปวิ่ง trail ไปวิ่ง ultra ผมแนะนำครับ Garmin คุณไปใช้ Coros Apple Watch Ultra ไม่เหมาะ ทาง Apple เขาเคลมหลายชั่วโมงนะครับ ครบถ้วนอย่างที่ผมต้องการหรือเปล่า เปรียบเทียบ Apple Watch Ultra กับ Garmin Fenix ฉบับนักวิ่ง สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวนะ gadget ตัวใหม่ของผมนะครับ ก็คือตัว นาฬิกา Apple Watch Ultra นะครับ ผมเพิ่งซื้อมาจากแคมเปญใน Lazada นะครับ ได้ส่วนลดมาประมาณเกือบ 3,000 บาทนะครับ จากราคาป้ายเนี่ย 31,900 นะครับ นี่ตัวนี้ก็คือตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องก็เป็นลักษณะแบบนี้กล่องขาวๆเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการใช้นาฬิกา Apple Watch Ultra ของผมเนี่ยกับ รุ่นเดิมที่ผมเคยใช้คือตัว Garmin Fenix 5X Sapphire นะครับ ว่าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมลองใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนคลิป unbox แกะกล่องอะไรต่างๆนะมีช่องอื่นทำไว้เยอะเต็ม YouTube ไปหมดเลยนะครับ ทั้งของไทยและของต่างประเทศนะครับ ไปติดตามชมกันได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวเรือนของตัว Apple Watch Ultra นะครับ ผมซื้อมาเป็นสาย Alpine Loop นะครับ เป็นสายสีส้ม จะเป็นในเรื่องของการปีนเขานะครับ สายสีส้ม อันนี้ก็จะเป็นตัวนี่ Alpine Loop นะครับ ก็จะมีสลักที่สำหรับ นี่รัดข้อมือตรงนี้นะครับ ตัวนี้นี่ต่างจากตัวเวอร์ชันอื่นๆ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีตัวเรือนที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ จะมีลักษณะที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัว 8 ตัว 7 ตัว 8 เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะหนากว่าพอสมควร ตัวเรือนตัวนี้ทำจากไทเทเนียมนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างหนักมากๆ แล้วก็จะมีนี่ปุ่มข้างซ้ายเป็นสีส้มแบบนี้นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของนักวิ่งโดยเฉพาะนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมใช้เป็นตัว Garmin Fenix 5X ตัวนี้เป็นตัว Sapphire 5X นะครับ ผมใช้มาแล้วเนี่ยประมาณ 4 ปีละ ต้องบอกครับเดียวครับว่าทนมาก ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้ Garmin Fenix 5X ตัวนี้ครับ ผมใช้ Apple Watch เป็นตัว Nike ครับเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชัน3 เลย เราก็เปลี่ยนไปใช้เป็นตัวนี้แทน ทีนี้แล้วทำไมผมถึงเปลี่ยนกลับมาใช้ Apple Watch เหมือนเดิมแทนที่จะใช้เป็นตัว Garmin อย่างแรกเลยคือเรื่องของการเป็น Smart Watch ครับ Garmin เนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนาะรุ่นใหม่ๆจะไม่ว่าจะเป็นตัว Fenix ตัวใหม่เองก็ตาม หรืออะไรก็ตามเนี่ยเรื่องของความเป็น Smart Watch เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีขึ้นกว่ารุ่นที่ผมใช้อยู่ 5X เนี่ยการใช้ตัว Apple Watch Ultra เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ friendly กับตัว Apple Watch Ultra แล้วก็โทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปของผมเนี่ยค่อนข้างมาก ทีนี้มาดูเรื่องของการใช้งาน Apple Watch Ultra ข้อแรกนะครับ ถ้าให้ผมเทียบกับตัว Garmin Fenix เรือนเก่าของผมเนี่ยกับตัว Apple Watch Ultra เนี่ยต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นสาย นักออกกำลังกาย ไม่ใช่สิ ถ้าคุณเป็นสายนักวิ่งจริงจังระดับ Advanced มากๆ ผมแนะนำครับ คุณไปใช้ Garmin คุณไปใช้ Coros นะครับ ไปใช้แบบนั้นเลย เพราะว่าผมดูแลตัวเลขอ่านค่าในเรื่องที่มันจะ Advanced มากๆเนี่ย คุณไปเล่นแบรนด์ระดับนั้นเลย เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันของ Garmin เองเนี่ยค่อนข้างดีดีมากๆนะครับสำหรับสายแบบนักวิ่งแบบจริงจังจริงจังมากๆเลย แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยที่เป็นนักออกกำลังกายที่อยากจะออกวิ่งด้วย แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยเนี่ย ผมยังต้องการความเป็น Smart Watch อยู่ ซึ่ง Garmin เนี่ยให้ผมไม่ได้มากเพียงพอเท่ากับ Apple Watch ที่ให้มา ผมก็เลยต้องมีทั้งหมด 2 เรือน มาดูฟีเจอร์สำหรับที่ผมใช้ในการออกวิ่งกับ Apple Watch นะครับ ก็มันจะมีปุ่มข้างนี้ครับนะครับ เป็นปุ่ม shortcut เนาะสีส้ม ผมก็เลยตั้ง shortcut ไว้สำหรับการที่เราจะ start workout นะครับ ก็กดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น workout ขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเซตโปรแกรมนะครับสำหรับการวิ่งข้างนอกนะครับ หรือวิ่งบนลู่วิ่งอันนี้ก็ได้หมดเลย ผมยังไม่เคยวิ่งบนลู่วิ่งนะครับ เคยแต่แบบออกไปวิ่งข้างนอก แล้วก็สามารถเซตบางคนใน Garmin เนี่ยเราชอบเซต interval เราชอบเซต fartlek วิ่งยาววิ่งสั้นต่างๆนานาเนี่ย ตัวนี้เซตได้เหมือนกันนะครับ เซตได้เหมือนกันหมดทุกอย่างทุกประการเลย เวลาการใช้งานเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ ก็เพียงคุณแค่แตะตรงนี้ครับ มันก็จะเริ่มที่จะ ready แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยคุณรอ3วิแป๊บเดียว มันก็จะเริ่มที่จะ run ไปให้ละหน้าตาที่เราจะเห็นเนี่ยตอนที่วิ่งเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมีระยะทางนะครับ แล้วก็เราก็สามารถเลื่อนดู heart rate ได้ พอเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว heart rate นะครับที่เขาจะแบ่งโซนมาให้แล้วก็เหมือนกันเลยนะครับเวลาที่อยู่ในโซนต่างๆ เขาก็จะแบ่งตามสีให้ Apple Watch Ultra เนี่ยครับมันเป็นตัวที่มันเป็น cellular นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็จะติดตั้ง eSIM นะครับกับโทรศัพท์มือถือผมอะใส่ไปในตัว Apple Watch Ultra ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญแต่ก่อนเราต้องพกโทรศัพท์มือถือเนาะใส่ในกระเป๋าคาดเอวออกไปวิ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีหูฟัง ก็ตอนนี้ก็ผมก็พกนาฬิกาตัวนี้ครับ ต่อกับตัว AirPods Pro นะครับ แล้วก็เปิด Spotify ที่จะต้องเป็น subscribe นะครับ เป็น Spotify ที่เสียตังค์เนาะแล้วก็สามารถฟังเพลงได้โดยที่ผมไม่ต้องเอาโทรศัพท์มือถือออกไปเลยนะครับ ผมใช้นาฬิกาตัวนี้เป็นโทรศัพท์มือถือของผม แล้วก็ฟังเพลงจากนาฬิกาตัวนี้แหละครับ ตัวเรือนตัวนี้นะครับ มีความกว้างเนี่ยอยู่ที่ 49 มิลลิเมตรนะครับ ก็ใส่พอดีกับข้อมือผมเลยนะครับ ผมว่าถ้าเทียบเป็นวงกลมเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตัว Fenix นะครับ ก็ถ้าเห็นภาพเห็นไหมครับ แต่พอมันเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมกับวงกลมเนี่ยมันก็เลยดูว่าเฮ้ยมันจะเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าไซส์น่าจะใกล้เคียงกัน ส่วนความหนาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า Garmin เนี่ยถึกสุดละนะครับ อันนี้ดูแบบบาง แต่น้ำหนักนี่ครับ ตัวนี้ตัวเรือนเนี่ยทำมาจากตัวไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว sapphire เนาะ sapphire แล้วก็มีตัวพลัสมันเป็นโลหะ ผมเข้าใจว่ามันเป็นโลหะแล้วกัน น้ำหนักตัวเนี่ย ผมลองเทียบกันแล้วเนี่ย ตัวนี้ ตัว Apple Watch Ultra เนี่ยน้ำหนักใกล้เคียงกับ Garmin นะครับ Garmin หนัก กว่านิดหน่อยนะครับจากที่ผมสัมผัสนะแต่เวลาพอใส่วิ่งเนี่ยก็ไม่รู้สึกหรอกครับผมรู้สึกว่ามันไม่หนักมาก ต้องบอกอย่างนี้นะครับในตัวแอปพลิเคชันของ Apple Watch เนี่ย จะผูกกับ iPhone เท่านั้นนะครับ ใน iPhone เนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัว Fitness นะครับที่เป็นวงกลมทั้ง3วงนะครับ สีออกเป็นสีชมพูสีเหลืองแล้วก็สีฟ้านะครับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ครับเป็นตัวที่ไว้จับ Activity ของเราในแต่ละวันที่เราสวมใส่ตัว Apple Watch Ultra หรือ Apple Watch ปกติเข้าไปนะครับจะได้เห็น3อย่างของวงกลม3วงนั่นคือการเคลื่อนที่นะครับการ exercise แล้วก็การยืนของเราแล้วเราจะดูตัวเลขหรือดูสถิติของตัว Apple Watch Ultra เนี่ยที่เราออกไปใส่วิ่งลงสนามต่างๆเนี่ยได้เทียบเท่ากับตัว Garmin หรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าอย่างผมเนี่ยผมเป็นแค่คนออกกำลังกายทั่วไปผมก็จะดูค่าไม่กี่อย่างแล้วครับเช่นดู heart rate ดูความเร็วดูรอบขา ดู pace เราก็จะดูอยู่แค่ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวแอป Fitness เนี่ยถ้าคุณกดเข้าไปอย่างผมกดเข้าไปเนี่ยงานที่ผมวิ่งล่าสุดผมก็จะเห็นค่าสถิติน่าจะครบถ้วนอย่างที่ Garmin ผมดูเลยสำหรับผมนะก็จะเห็นแค่ว่าเฮ้ยผมวิ่งไประยะทางเท่าไหร่ผมใช้เวลาไปเท่าไหร่ผม burn ไปกี่กิโลแคลอรี่แล้วผมก็มี heart rate ต่อเฉลี่ยต่อ race เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ pace เท่าไหร่ผมก็จะมาดูข้อมูลเหล่านี้ได้อย่างละเอียดในตัว workout detail เนี่ยเขาก็จะพอตเป็นกราฟให้เราดูว่าเฮ้ยตั้งแต่คุณเริ่มเนี่ยยันจบเนี่ยสถานะที่คุณวิ่งมาเช่นความเร็ว pace คุณตกตอนโลที่15นะแล้วคุณก็กลับมา sprint อีก3โลอย่างเงี้ยเราก็สามารถเห็นได้นะครับหรือตัว heart rate เองหรือตัวรอบขาเอง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ครับถ้าถามผมผมไม่ได้จริงจังกับการวิ่งขนาดแบบโหต้องรู้แบบ detail ทุกอย่างเนี่ย ผมเห็นข้อมูลเนี้ยครบถ้วนหมดเลยตามที่ผมอยากจะเห็นเลยแค่นั้นเองแล้วก็ในตัวของแผนที่เองก็ตามเฮ้ย มันก็แผนที่ตัวเดียวกัน กับสิ่งที่ Garmin ใช้อยู่นั่นแหละ ผมก็สามารถเห็นว่าอย่างเช่นตัวนี้ครับก็ผมวิ่งที่บางแสนเนาะแล้วผมไปกลับตัวที่อ่างศิลา ขากลับเนี่ยเราวนเขาสามมุกด้วยนะอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นข้อมูลเหล่านี้ครบถ้วนเลยถามว่าข้อมูลเหล่านี้ที่อยู่ใน Apple Watch ที่ผมไปวิ่งบางแสน21มาเนี่ยครบถ้วนอย่างที่ผมต้องการหรือเปล่าครบถ้วนเลยครับต่อมาถ้ามาเทียบกับตัว Fenix เองก็ตามเนี่ยผมมองว่าข้อมูลเหล่านี้กับใน Fenix เนี่ยก็ใกล้เคียงกันตามที่ผมอยากจะเห็นนะครับ Apple Watch เนี่ยมันมีฟีเจอร์ต่างๆมากมายในการที่เราจะสามารถดูทุกอย่างได้สิ่งที่ผมใช้บ่อยสุดกับตัวนี้ก็คือการแจ้งประชุมต่างๆนะครับหรือการที่เราจะรู้ Activity ของเราในแต่ละวัน หรือในเรื่องของตัว Notification กับแอปพลิเคชันหลักๆ ที่ผมผูกติดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปธนาคารเอง หรือแอปโซเชียลต่างๆเองที่ผมต้องใช้งาน ผมมองว่าจุดนี้คือจุดที่แตกต่างที่ผมโอเคของตัว Apple Watch Ultra เมื่อเทียบกับตัว Garmin แต่ถ้าวันนี้ ผมจะต้อง ไปวิ่ง trail ไปวิ่ง ultra มาราธอน ผมบอกนะตอนนี้เลยนะครับว่า Apple Watch Ultra ไม่เหมาะกับการวิ่ง ทาง Apple เขาเคลมว่าตัวนี้สามารถอยู่ได้หลายชั่วโมงเลย หลายชั่วโมงนะครับ คิดจริงๆแล้วอาจจะอยู่ได้เต็มที่ประมาณแบบ 3 วันโดยที่คุณเปิด GPS หรือเปิดนู่นนี่นั่นทิ้งไว้นะครับ วีคที่ผมจะไปบางแสนนะครับ ผมได้นาฬิกาเรือนนี้มาวันจันทร์นะครับ แล้วผมก็ชาร์จตั้งแต่วันนั้นอะ ชาร์จเต็ม 100% อังคารเนี่ยลงมาประมาณ 20% วันพุธเนี่ยผมออกไปวิ่ง ไม่ได้หยิบโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ก็คือใช้ GPS ที่อยู่ในนาฬิกาตัวนี้แหละ วันนั้นก็จะลดมาเหลือประมาณ 60% เอาง่ายๆแล้วกันครับว่าถ้าคุณวิ่งนะครับ 5 โล 10 โล แล้วคุณใช้ชีวิตประจำวัน โดยที่คุณชาร์จเต็ม 100% แล้วเนี่ย ผมเคลมให้เลยว่าอยู่ได้ประมาณ 4 วันเต็มๆ แต่อย่างที่ทราบเนาะ ตัวนี้เพิ่งซื้อมานะครับ แบตเตอรี่ยัง firm อยู่มากๆ และนี่ก็เป็นการเปรียบเทียบนะครับ การใช้นาฬิกา Smart Watch กับการออกกำลังกายและการใช้ชีวิตประจำวันของผมเนี่ยที่ผมใช้อยู่ทุกๆวันของตัว Garmin Fenix แล้วก็ตัว Apple Watch Ultra หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ